สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ดวงวิญญาณของผู้กล้า ทั้ง สามร้อยยี่สิบห้า นายรอคอย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็พบ กับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่ วนอุทยานภูหางนาค อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ป่าแห่งนี้ผมมาประจำพี่น้อง มาเที่ยวบ้าง มาทำบุญบ้างจนรู้จักคุ้นเคยกับ หลวงพ่อ เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ภูหางนาค นะครับก็เลยบอกว่า หลวงพ่อผมขออนุญาต มานั่งถ่ายทำคลิปแล้วก็มาเดินป่าหลวงพ่อท่านก็บอกว่าตามสบายเลยโยมว่าอย่างนั้นอยากจะเดินป่าอยากจะทำคลิป อยากจะเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา หรืออยากจะเล่าเรื่องราวทาง โบราณสถานซึ่งมีอยู่บนภูเขาก็ไปทำได้เลยว่าอย่างนั้น นะครับก็เลย มาเป็นประจำ นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ตั้งใจเดินทางมาถ่ายทำ เรื่องราวเรื่องเล่า จากสนามรบ เนื่องด้วยว่า วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสถาปนาหน่วยทหารพราน วันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับพวกเราทหารพราน ทหารพรานชคห้าหนึ่งสามทุกคนทุกท่าน ทหารพราน ทุกหน่วยทุกกองพันทุกกองพล ทุกกองทัพภาค ทหารพรานกองทัพบก ทหารพราน สังกัดหน่วยนาวิกโยธิน ก็ได้ถือว่าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันก่อตั้งหน่วยทหารพรานขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทย นะครับก็คือช่วง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจากนั้น ส่วนราชการก็คือบกชคห้าหนึ่งสามเขาก็ได้ตั้งอนุสาวรีย์ ขึ้นมา พวกเราทหารพรานในค่ายปักธงชัยเนี่ย เรียกอนุสาวรีย์แห่งนี้ว่า อนุสาวรีย์จ่าดำ แต่ ชื่อภาษาที่ พี่น้องประชาชนเรียก เรียกว่า อนุสาวรีย์วีรชน ทหารพรานค่ายปักธงชัย นะครับ พี่น้องบางคนบางท่านก็อาจจะลำลึกนึกถึงไปว่าเอ๊ะจ่าดำปกติเอ่อท่านอยู่ที่ นครศรีธรรมราช แต่ในความหมายของเรานะครับอนุสาวรีย์จ่าดำของทหารพราน อยู่ที่ค่ายปักธงชัย ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา นะครับอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับถือว่า เป็นอนุสาวรีย์ ที่อยู่ในจิตใจของพวกเราฐานพรานทุกคน พี่น้องฐานพรานที่ไปรบตามแผนยุทธการต่างๆ นะครับเมื่อเสียชีวิตลง เท่ากระดูกหรือว่าอัฐิ ของพี่น้องวีรชนคนกล้าทั้งหมดสามร้อยยี่สิบห้าชีวิต จะถูกนำมาเก็บไว้ใต้ฐานอนุสาวรีย์แห่งนี้ ทุกๆปีพวกเราก็ไปกองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ฝ่ายฐานพรานกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเขาก็ได้จัดงานทุกปี นะครับพวกเราอดีตฐานพรานแล้วก็ชมรม ฐานพรานจากจังหวัดอุบลราชธานีชมรมฐานพรานจากจังหวัดนครราชสีมา ชมรมทหารพรานจากจังหวัดสมุทรปราการชมรมทหารพรานจาก สุพรรณบุรี ชมรมทหารพรานจากกรุงเทพมหานครก็ได้เดินทาง ไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นับพันนายครับพี่น้องแต่ละปี คืนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพวกเราก็ จะไปนอนอยู่ที่โรงเรียนวัดโนนแดงบางคนนอนโรงเรียนบางคนก็นอนวัด หุงหาอาหารกินกันนะครับบางครั้งก็มีกิจกรรมร่วมกัน นะครับแต่สองปีที่ผ่านมานะครับก็แผ่วๆเพราะว่า มีไวรัสโควิด สิบเก้า บุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยมาในประเทศไทย กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองนะครับ โดยท่านแม่ทัพก็ เห็นความสำคัญกับกำลังพลคือไม่อยากจะให้พี่น้อง อดีตทหารพรานแล้วก็พี่น้องประชาชนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก นะครับก็เลย ไม่ได้จัด ยิ่งปีนี้นะครับเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านว่า ถามว่า พี่นนท์ปีนี้ได้ไปถ่ายทำคลิปพี่น้องเอ่อมาให้ชมบ้างไหม ก็บอกพี่น้องตรงๆว่าปีนี้ทางราชการ โดยกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเขาได้เลื่อน งานวันสถาปนา ทหารพรานออกไปโดยไม่มีกำหนด นะครับก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็แจ้งเข้ามาบอกว่าปีนี้งดนะ นะครับเราก็รู้สึก เศร้าใจ เนื่องวันนี้พวกเราไปทุกปี ดวงวิญญาณของพี่น้อง อดีตทหารพรานทั้งสามร้อยยี่สิบห้าชีวิต ก็คง รอการเดินทางไป ร่วมพิธี นะครับเพราะพิธีแต่ละปีนั้นเขาก็จะมีพิธี ทำบุญกรวดน้ำไปให้กับดวงวิญญาณของวีรชนคนกล้าทั้งสามร้อยยี่สิบห้าชีวิต จากนั้นก็จะวางพวงมาลาสดุดีวีรกรรม พี่น้องฐานพรานที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินไทยในยุคนั้น พิธีนี้เป็นพิธีใหญ่ นะครับแต่วันนี้ไม่มีนะครับผมก็รู้สึกเศร้าใจ จะไปโทษผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นมันเป็นมหันตภัยที่สามารถฆ่าชีวิต ของพี่น้องประชาชนคนไทย ไปนับร้อยศพแล้ว นะครับด้วยความ ที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง ท่านมีความเป็นห่วง ก็เลยประกาศว่าปีนี้ งด จัดกิจกรรม ในวันสถาปนาหน่วยทหารพราน ค่ายปักธงชัย นะครับซึ่งก็คงไม่เฉพาะ หน่วยทหารพราน ค่ายปักธงชัยเท่านั้นที่ งดจัดกิจกรรม วันสถาปนาหน่วยทหารพราน ก็คงไม่เฉพาะ หน่วยทหารพรานค่ายปักธงชัยเท่านั้นที่งดจัดกิจกรรมในวันสถาปนาหน่วยทหารพราน กองทัพภาคอื่นๆหรือว่ากรมกองอื่นๆก็คงงดจัดกิจกรรมเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ขอเอ่อชี้แจงแถลงข่าวไปยังพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องอดีตทหารพรานทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปของนนท์นาวินอยู่ว่า ปีนี้ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งดจัดกิจกรรมวันสถาปนาหน่วยทหารพราน นะครับ นี่คือเรื่องราวเรื่อง เล่า ที่ผมอยากจะบอกพี่น้อง วันนี้สำคัญอย่างไร นะครับผมก็จะขอเล่าต่อ นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ฐานพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนั้น ผ่านการลุกรบตามแผนยุทธการต่างๆมาอย่างหนัก นะครับ ป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคตะวันตก ภาคอีสาน นะครับก็ไปรบมา ทุกยุทธการพี่น้อง ถ้าพูดถึงเรื่องเราวีรกรรมการสู้รบ ตามแบบฉบับของทหารพรานไทยต้องชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าหน่วยอื่นเขาไม่ได้รบ แต่พวกเราอยู่ในพื้นที่การสู้รบ มายาวนาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด จวบจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม กี่ปี พี่น้องลองนับดู กำลังพลที่สังกัดชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย อยู่ในพื้นที่การสู้รบมาตลอด นะครับไม่ว่าจะ เป็นแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกในพื้นที่เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผาเมืองเกียงไกรนะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเลย ยุทธการใต้ลมเย็นที่เก้าใต้ลมเย็นที่สิบเอ็ด ยุทธการใต้ลมเย็นที่สิบห้า ภารกิจปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยุทธการ ยุทธชัยสามเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าในพื้นที่ อำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ยุทธการ ยุทธชัยห้าในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พื้นที่ปฏิบัติการก็คือ เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้าอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอสระแก้วอำเภอวัฒนานครอำเภอนาดีอำเภอกบินบุรีอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีในอดีต แผนยุทธการหลักชัย ในพื้นที่ เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้า ภารกิจปราบปรามผลักดันกองกำลังฐานเวียดนาม ที่บุกเข้ามาในประเทศไทย คือทางด้านอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศ อำเภอคลองหาด จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ติดตามด้วยภารกิจปราบปรามผลักดัน กองกำลังฐานเวียดนามให้ออกไปจากแผ่นดินไทย พื้นที่ช่องพระพลัยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เปิดยุทธการ ปราบปรามกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่ บริเวณ ช่องโอบกเนินห้าสามแปดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ติดตามด้วย แถว ช่องพริกแถวช่องจอม แถวบ้านจลัดบ้านขยอง นะครับอำเภอสังขะจังหวัด สุรินทร์นะครับกิ่งอำเภอบัวเชษในยุคนั้น แล้วก็ยุทธการ ดี แปด ยุทธการ ดี เก้า บริเวณ สี่ศูนย์แปด ช่องบกนะครับ เป็นสมรภูมิรบลบมาอย่างหนัก ส่วนทางภาคเหนือนะครับปราบปรามยาเสพติด นะครับก็คือปราบปรามขุนสา ราชายาเสพติดโลก นี่ก็คือผลงานของชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับ ทางด้าน จังหวัดน่านก็ยุทธการสุริยะพงศ์สี่ นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งหัวหน้าบกชกท่านก็บอกว่า ขึ้นฮอไปฮอยังไม่ได้แตะพื้นเลยพี่น้องฮอก็ถูกยิงจากพื้นดินด้านล่างตุ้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 งยิงชนิดที่ว่าตายเป็นตาย แต่พวกเราก็สามารถลงเข้าควบคุมพื้นที่ไว้ได้เกิดการสู้รบกันอยู่สามวันสามคืนพี่น้อง เราถูกล้อม เราเนี่ย เข้าไป ยึดเหมือนเหมือนพานเขาไปตีรังผึ้งจะยึดเอารังผึ้ง แต่ผู้ก่อการร้ายเขาเหมือนผึ้งที่หวงรังเขาก็ต่อสู้ชนิดที่ว่าตายไปตาย ยุทธการสุริยะพงศ์สี่ที่บ้านห้วยโกนแถวอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านแถวนั้นนะครับแถวดอยผาจิดอยผาหม่น นะครับเป็นยุทธการที่ฝากชื่อเสียงไว้ให้ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเช่นกัน <coughs> นะครับแล้วอีกยุทธการที่ มีชื่อเสียงและโด่งดังทั่วโลกก็คือยุทธการบ้านร่มเกล้า นะครับยุทธการนี้ ถึงแม้ว่าฐานพรานจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย จะ สูญเสียไม่เยอะ แต่วีรกรรมที่เราฝากไว้ในครั้งนั้น เยอะมากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเป็นหน่วยที่อยู่หน้าแนวสุด ประจันหน้ากับกองกำลังทหารของลาวแล้วก็กองกำลังของทหารเวียดนามที่ส่งเข้าไปช่วยลาวรบ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แต่เหตุการณ์ที่ยุทธการบ้านร่มเกล้านะครับ ก็นำมาซึ่งความสูญเสียของทหารไทยเป็นจำนวนมาก มากเท่าไหร่นั้น ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับหลายคนหลายท่านก็ไม่ยอมออกมาพูดใช้คำบอกว่าสูญเสียเยอะ บนความสูญเสียเยอะนั้น หลายคนคิดว่า ฐานพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เป็นหนึ่งในกำลังพลที่สูญเสียเป็นจำนวนมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเราลำบากมาก แต่ด้วยประสบการณ์การรบที่ผ่านมาทำให้ พี่น้องทหารพรานจากกองร้อยต่างๆสามารถหลุดรอดชีวิตออกมาได้ แต่ก็มีบ้างที่สูญเสีย นะครับ แต่ต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง เอฟ ซี ตรงๆว่าเสียน้อยนะครับ จิ๊บจ้อยเสียไม่เยอะนะครับ แต่พี่น้องไทยทหารไทยจากหน่วยจากกองพันอื่นๆนะครับเขาก็เสียหายเยอะ นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับเราก็มารวบรวม ข้อมูล ว่า ฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย พลีชีพไปกี่นาย นับแล้ว ที่มีชื่อ เอ่อเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันได้ สามร้อยยี่สิบห้านาย แต่พี่น้องอาสาสมัครฐานพรานที่รายชื่อตกหล่น ที่หายสาบสูญไปในพื้นป่า ในสนามรบ มีอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ แน่นอนนะครับ ต้องมีรายชื่อตกหล่นนะครับเพราะว่าผมพยายามค้น ค้นไป ก็ไม่เจอรายชื่อก็มีแต่หลักฐานที่ผมถืออยู่เขาก็มีรายชื่อ โดยเฉพาะที่ อนุสาวรีย์ที่เขาค้อ นะครับรายชื่อที่บรรจุไว้ใต้ฐานอนุสาวรีย์ ที่ฐานกรุงเทพ ที่ด้านบนเขาค้อนะครับชื่ออาสาสมัครฐานพรานของเอ่อชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินนั้น มีไม่ครบ จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมก็ได้นำรายชื่อ ไปให้ นายทหาร ที่ดูแล พื้นที่แถบนั้น คือเขามีหน้าที่จัดการบรรจุรายชื่อ เข้าไว้ใต้ฐานอนุสาวรีย์ ที่เขาค้อ นะครับพอผมตรวจพบแล้วมันไม่ครบก็เอาไปให้ แต่ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านได้สานต่องานของท่านหรือไม่นะครับ ก็ฝากไปยัง พลมหนึ่ง นะครับ ตั้งอยู่แถวแถวก่อนถึงลุ่มสักนะครับเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ หากท่านได้ดูคลิปของผม หรือท่านยังไม่ได้บรรจุนะครับก็ติดต่อประสานงานมาที่ผมได้ เดี๋ยวผมจะตรวจค้นให้แต่จริงๆแล้วผมนำหนังสือเป็นเล่มเลยไปให้ท่านในวันนั้น นะครับแต่ยังไม่บอกชื่อว่าผมนำไปส่งให้ท่านใด นะครับเพราะจำไม่ค่อยได้จริงๆ แต่ผมก็มีหลักฐานมีภาพถ่ายอยู่ นะครับเพราะวันนั้นก็ถ่ายภาพ ไว้อยู่นะครับก็ส่งมอบ พอพวกเราชมรมฐานพรานเราไปดูแล้วเอ๊ะพี่น้องเราทำไมรายชื่อไม่ครบ ทำไมเขาไม่ขอรายชื่อหรือว่าขอมาแล้ว ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาส่งรายชื่อให้ไม่ครบไม่แน่ใจ แต่การรบที่เขาค้อนั้นก็มีคน ทหารหรือว่า อาสาสมัครของเราเนี่ยสูญหายเข้าไปในผืนป่าหายสาบสูญก็เยอะเหมือนกัน นะครับ พอมาวันนี้ก็มา นึกทบทวนถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา นึกถึง พี่น้อง วีรชนคนกล้าที่ยอมพลีชีพเพื่อแผ่นดิน โดยเฉพาะเพื่อนของผมบัดดี้ของผมนะครับอาสาสมัครฐานพรานเดชเกตสันเทีย แล้วก็น้องของผม อีกสองท่านก็คืออาสาสมัครฐานพรานพยนต์ศิริลาวัน อาสาสมัครฐานพรานลือกลิศ นะครับก็ถูกบรรจุเถ้ากระดูกไว้ใต้ฐานอนุสาวรีย์แห่งนี้ นะครับ อีกท่านหนึ่งจะลืมไม่ได้ก็คือจ่าสิบเอกธนาคมเปี่ยมกระดาษ รองผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าหกห้า นามเรียกขานว่าพรานหนุ่มฤทธิไกร เท่ากระดูกของท่านก็ถูกบรรจุไว้ ใต้อนุสาวรีย์จ่าดำแห่งนี้เช่นกัน สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันสถาปนาหน่วยทหารพราน นะครับ ฝาก ให้พี่น้องประชาชน ได้ลำลึกนึกถึงวีรชนคนกล้าเหล่านั้น คลิปนี้ ผมจะแทรกภาพ วีรกรรมเข้าไปให้มากที่สุด นะครับ ให้พี่น้องได้รู้ว่าการลุกลบ บุกบั่นประจันบานของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนั้น ได้เสียสละมากน้อยขนาดไหนพลีชีพ กี่คนกี่นาย นะครับผมจะแทรกภาพให้ดู แต่ภาพที่มันโหดโหดเหี้ยมเหี้ยมก็ บรรจุเข้าไม่ได้พี่น้องเพราะว่า YouTube เขามีกฎเกณฑ์ของเขา เขาไม่ให้ใช้ภาพที่ มีความรุนแรงเข้าไป พอส่งภาพที่มีความรุนแรงเข้าไปเช่นขาขาดแขนขาดมีเลือด อย่างเงี้ย YouTube เขา ไม่รับรองจากนั้นเขาก็จะบล็อกช่องนนท์นาวิน Channel เพราะฉะนั้นภาพที่ผมส่งเข้าไป ก็จะได้เห็นเพียงภาพบางส่วนที่พอจะส่งเข้าไปได้เท่านั้น สำหรับภาพอื่นๆนะครับ ให้พี่น้องเข้าไปชมได้ใน แฟนเพจนนท์นาวินหรือว่า Facebook ของนนท์นาวิน เดี๋ยวผมจะส่งภาพเข้าไป เป็นระยะระยะช่วงนี้นะครับให้พี่น้องได้ชมกัน ภาพแขนขาดขาขาด ภาพการพลีชีพเพื่อชาติให้ไปชมใน Facebook นะครับข้อจำกัดของเขาไม่ค่อยเยอะ แต่ ช่อง YouTube เนี่ยไม่ได้นะครับ เขาค่อนข้างจะเข้ม เราไม่อยากทำผิดกฎของเขานะครับ เล่ามาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามคลิปนี้มาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่เสียดายชีวา สิ้น